ชนฮะไป
หนวดพระฤาษี
ว้าว หลายองค์ใช่ไหมเนี่ย หลายองค์หรือองค์เดียว
ดูนะ <laughs> น่าจะหลาย ยามา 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 มายา ยามายามายามา
อันนี้คือนั่งสงบใจตรงนี้คนตรงนี้ แล้วก็มองวิวไปโน่น
เดี๋ยวเราจะลงไปดูที่สุดท้ายนะคะ จะเป็นลาน เหมือนพญาเต่างอย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
ไปเลย
นี่ไง นี่ไง
ตามติดชีวิตเด็กอ้วน ด้วยความเร็ว
เว้ยจ๊ะอี
จะเอแล้วรีบเดินไปโน่น
จ๊ะอี
เดี๋ยวก็หิวข้าวอีก วิ่งทุกต้นเลย
ตรงนี้น้ำไหลแรง
อะไรนะ คนเริ่มมาแล้ว
ขอเชิญค่ะร่วมทำบุญค่ะ บูชาข้าวมงคลนะคะเสริมอายุยืนค่ะ ชุดละ20 บาทนะคะพร้อมธูปค่ะ ไหว้พระยาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์ค่ะ พระยาเต่ามีหอยเพชรนะคะอย่าลืมไปซื้อข้าวหอยพระยาเต่าค่ะ ขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะ ข้าวมงคลนะคะไหว้เสร็จแล้ว
เดินลง
นะคะ ไปเปิดได้นะคะ
อันนี้เป็นเหล็กหมดเลยเนาะทางเดินเนี่ยเนาะ
นะคะผูกข้อไม้ข้อมือได้ ค่ะติดตัวได้นะคะฝ้ายมงคลนะคะชุดละ 20 บาท
เชือกนี่ไว้ทำไมโหน
ไปถ่ายฝั่งนี้
พญาเต่ามีหูทิพย์นะคะอย่าลืมกระซิบข้างหูพญาเต่าค่ะ
จะลอดเชือก สายสิญจน์
ขอเชิญค่ะร่วมทำบุญค่ะ บูชาฝ้ายมงคลนะคะสวดอายุยืนนะคะ
ป้ายมงคล
ชุดละ20 บาทค่ะพร้อมธูปค่ะ
ถึงแล้ว
ไหว้พญาเต่าภูผาแดนมหาโพธิสัตว์ค่ะ
ไหว้
พญาเต่างอย
พญาเต่ามีหูทิพย์
พญาเต่างอย
กระซิบข้างหูพญาเต่าค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ นั่นไง
พญาเต่าเฉยๆป่ะ
พญาเต่า พญาเต่าภูผาแดน
พญา อ๋อโอ้ย ลงทุนมาก อ๋อสาธุ
ลงไปให้ได้ลอตเตอรี่หนึ่งแผ่น
ให้พร้อมไม่พร้อม
ให้หุ่นดีสุขภาพดี
<laughs> อ๋อป้าย พญาเต่าภูผาแดน มหาโพธิสัตว์ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบน แล้วเราก็ลงมาข้างล่าง สวยงามมาก
ขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะ บูชาฝ้ายมงคลนะคะสวดอายุยืนนะคะชุดละ20 บาทนะคะพร้อมธูปค่ะไหว้พญาเต่าภูผาแดนมหาโพธิสัตว์ค่ะ
ขึ้น
พญาเต่ามีหูทิพย์นะคะอย่าลืมกระซิบข้างหูพญาเต่าค่ะ
มีหูทิพย์ด้วย
ขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่
ไหน
พญาเต่ามีหูทิพย์
ะ จุดธูปขอพรได้นะคะ
โอ้ อยู่ข้างบน
ขอโชคขอลาภนะคะหน้าที่การ
ปากระซิบไง
ไม่รู้
งานสุขภาพแข็งแรงนะคะขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะฝ้ายมงคล
น่าจะ บันไดอ่ะ โอ้
โอ้ร้านนี้กลมๆ
นะคะไหว้เสร็จแล้วสวดเสร็จแล้วนะคะนำกลับบ้านนะคะติดรถติดกระเป๋าได้นะคะ
อื้อหือ
ปักลูกปักหลานได้นะคะผูกข้อไม้ข้อมือได้ค่ะติดตัวได้นะคะฝ้ายมงคลนะคะผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะคะ
ฮะ
ขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะ
สวยงามมาก
พญาเต่ามีหูทิพย์นะคะอย่าลืมกระซิบข้างหูพญาเต่าค่ะขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะ บูชาฝ้ายมงคลนะคะสวดอายุยืนนะคะชุดละ20 บาทนะคะพร้อมธูปค่ะ
อื้อหือ
ไหว้พญาเต่าภูผาแดนมหาโพธิสัตว์
หวาดเสียวจัง มาช่วง
พญาเต่ามี
นี่มาช่วงแล้งก็เลยแบบ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
ดาวดึงส์
อ๋อมีที่ดึงดาวด้วยเหรอ
ดาวดึงส์
อ๋อดาวดึงส์
คือสวรรค์ชั้นหนึ่ง
ใครจะไปถึงก่อนกัน ขอถุงใบหนึ่ง
ดาวดึงส์
อ๋อดาวดึงส์ หมดแล้ว
ไปกันเถอะ
ข้างบนยังไม่ได้ไปเลย
นี่ไง
เดี๋ยวไว้วันหลัง
ป่าหิมพานต์
อันนี้คือต้นไม้ใช่ไหม <laughs> ต้นไม้โผล่ขึ้นมานี่เลย
ประตูสวรรค์จ้ะ กำลังจะขึ้นไปประตูสวรรค์แล้วมันเลย
โอ้โห อ้าว ขึ้นมาประตูสวรรค์ ดาวดึงส์ประตูสวรรค์
โอ้สูงไปเรื่อย
ขึ้นไปอีกเหรอ <laughs> เมื่อกี้ลงมาแล้วขึ้นไปอีกเหรอ อือหือ
ที่กินมาหมดแล้ว
หือ
พลังงานที่กินมาเมื่อเช้าหมดแล้ว
เออ
เนี่ยวิวตรงนี้สวยมาก
เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
มาดูวิว
โอ้โห
โอ้
เดินมาจากโน่น
ขนลุก
สูงนะ
มัน เสียวขาเสียวก้น นี่มุมนี้เลย แจ็คขอยืนดูหน่อย <laughs> ขาอ่อน
ขาอ่อน เมื่อกี้ลงมาจากโน่น
โอ้ขนลุก
แล้วก็เดินมานี่เดินมานี่
ครับ โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ถึงประตูสวรรค์
หอบกันเลยทีเดียว เป็นการเผาผลาญออกกำลังกายไปในตัว
ฮ่า นี่ถึงสวรรค์แล้วใช่ไหม
สวรรค์เลยเหรอ เมื่อกี้ดึงดาว
แต่ตอนนี้ มันแบบวืบอยู่ในนี้วืบวืบ
สูงเนาะ
ป่ะไปต่อเถอะ
ไปต่อกันเถอะ อันนี้ต้นไม้อะ
ใช่ไหมเนี่ย
ต้นไม้จริงทั้งหมด
เนี่ย กว่าจะมาถึงนี่
เดี๋ยวนะตรงนี้คือ พระ
แล้วเราก็ต้องกลับทางนู้นทางออกพอดีลง เขาไม่ให้ออกทางนี้
กลับทางไหน
เราปิดช่องกันเลยไหม
ได้ มา นี่ไงตรงนี้ก็ได้ ปิดช่องดีกว่า เดินยังไม่ทั่วเลย หิวก่อนแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
ค่ะ สำหรับทริปวันนี้นะคะ วัดถ้ำผาแด่นเนาะ เราก็พาเดินเที่ยวจนครบแล้วจนมาถึง สวรรค์เลยดาวดึงส์มาอีก ถึงประตูสวรรค์นะคะ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ อย่าลืมตามหนูเมย์มานะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปหนูเมย์จะพาไปไหน อย่าลืมติดตามกันนะ กดเลย กดเลย กิ้ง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 
กดอะไรพุงเนี่ย
กดพุง บ๊ายบาย
จุ๊บ
โอ้โคตรสูง
ไปดูนู่น
โอ้ภาพสอง
ระวังไม้ด้วยหัว <laughs>
เราจะไปรอรถสองแถวกัน
จุ๊บครับ อื้อหือ
อันนี้เป็นห้องน้ำ วิวห้องน้ำยังดีเลย
โอ้โห เข้าไปดูนะวิวห้องน้ำ หรือว่าอยู่โรงแรม ห้องน้ำหญิง
ของกินเจอแล้ว เจอของกินแล้ว
ไป พลังงานหมด โอ้คนกำลังมา
ใครมาจากไหนก็ตาม ดิฉันเชื่อแน่ว่าบุญกุศลที่ท่านได้สร้างกับวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ท่านจะได้นะคะเป็นเสบียงบุญเป็นอริยทรัพย์ติดกายท่านนะคะ
กล่องสั่นมาก
บุญนี้คนไหนทำคนนั้นก็ได้นะคะ
ไม่มี ไม้กันสั่น
ใครอยากจะรับเอาบุญก้อนนี้ เอายอดแห่งบุญนะกลับบ้านติดตัวก็ขึ้นมาบนศาลาเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับ
มันกำลังสร้างใหม่ น่าจะเป็นศาลา
ไทยแสงทอง
โอ้ ศาลาแล้วก็ลงแว็กลงอันนั้นก็สวยแล้ว ต้องมาต่อแถวก่อน กลับ ตึ้งตึ้ง
นี่เราแถวอยู่นู่น
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปรอขึ้นรถกันนะคะ
โอ้ เข้าป่าก่อน รอขึ้นรถจะถึงแล้ว คันต่อไป ไหวไหม เห็นไหมคุณยายยังมาได้เลย
คุณยายมา
โอ้ You stop
ไปเรื่อยๆเมื่อยกับเศร้า
ค่อยๆไป <laughs> รถมาเยอะมากตอนนี้ คุณยายยังมาได้เนาะ
คุณยายไม่เอารถเข็นเลยบอก
โอ้ เก่งขนาด ไป